สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจอยอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยจอยจะมาแนะนำอีกหนึ่งสินค้าดีๆจากแบรนด์ Razr กันค่ะ จอยคิดว่าหลายๆ คนคงเคยได้ยินแล้วก็เคยเห็นกันมาบ้างแล้ว นั่นก็คือเจ้าตัวจอรับภาพของแบรนด์ Razr นั่นเองค่ะ มีหลากหลายรุ่นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น TMC V84 TMC S 1:1 TMC V 4:3 และ TMC A 16:10 ค่ะ ซึ่งมีมากมายด้วยกันหลายรุ่นหลายขนาด หลายสัดส่วนให้เลือกสรรกันไปเลยค่ะ เรามาดูวัสดุอุปกรณ์ของจอกันดีกว่าค่ะ ยังแอบได้ยินมานะคะว่าจอรุ่นนี้ติดตั้งได้ง่ายมาก งั้นเรามาดูวิธีการติดตั้งกันดีกว่าค่ะ ขั้นที่ 1 เลยนะคะ กางขาตั้งออก 2. นำตัวสลักล็อกจอสวมลงที่แกนล็อกของจอขาตั้งค่ะ 4. สไลด์แกนขาตั้งได้ตามความสูงที่เราต้องการ และบิดตัวล็อกได้เลยค่ะ ส่วนเนื้อจอมีขอบดำสนิทและด้านหลังจอเคลือบสีดำเพื่อคุณภาพของภาพที่ดีกันเลยทีเดียว เนื้อจอสีขาวทำจากวัสดุไฟเบอร์แกรนขนาด 1.0 ให้ความเรียบเนียนสามารถป้องกันเชื้อรา ป้องกันการติดไฟ อีกทั้งยังทำความสะอาดได้ง่าย เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวิธีการติดตั้งที่แสนง่ายดายและวัสดุที่แข็งแรงทนทาน ถ้าหากว่าท่านผู้ชมสนใจจอขาตั้งยี่ห้อ Razr สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ หรือโทร 02 694 3000 หรือสามารถติดต่อได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นให้ด้านล่างได้เลยนะคะ และอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องของพวกเราไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารและสินค้าดีๆจากพวกเราค่ะ และสำหรับวันนี้จอยต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอ้อและอย่าลืมดูแลสุขภาพร่างกายใส่หน้ากากอนามัยและหมั่นล้างมือบ่อยๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ